เออมาต่อคลิปที่สิบเลยแล้วกันนะครับมาสวนหยุดไปนิดหน่อย I am the world จะมาทำไมอ้าวอ้าวเราก็ลืมนะ ลืมไปเมื่อกี้กดผิด ไม่อยากเล่นไม่อยากสู้อ้าวแล้วผู้ชายคนนั้นหายไปไหนแล้ว นี่เหมือนว่าเราต้องมาคุยกับคนในบ้านนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะแต่คุยนานอย่างนี้ท่าทางจะใช่ละมั้งนะมันจะคุยกันนานไหมเลยครับ คนหัวเถิกทั้งนั้นเลยเอาละเราก็ไปกันดีกว่าไม่คุยกับคนนั้นโอ้รู้ว่าไม่เมื่อกี้มีอะไรติดอยู่โอเคโอเคจะไปทำนั้นกันอีกไหมก็ไม่มีใครรู้แจ้งเห็นธรรมไม่มีใครรู้จริงๆนะครับไม่มีจริงๆนะครับโอ้ยจะเอาไงกับมันดีเนี่ยจะเอาไงกับมันดีเนี่ยไม่เข้าใจเลยเมื่อกี้มันมีแสงสว่างลุมเล้าปิกะปิกะอยากเจอปิกาจูจังปิกาจูอยู่ไหนปิกาจูอ่ะปิกาจูอยากเจอปิกาจูจุงเบยปิกาจูปิกาจูโอ้ยไซมอนโอ้นะฮะมันก็เป็นอย่างนี้นะนั่นไงว่าแล้วว่ามันต้องเป็นจุดของเนื้อเรื่องของทุกอย่างโอ้โหโหเนื้อเรื่องของทุกอย่างมันกำลังเริ่มต้นขึ้นแล้วโอ้โหโหฮะอะไรวะเอ้าเราสู้กับอะไรอ่ะคุณพระช่วยขอเสนอตูไม่สู้อาจารย์ดาฮะโปเกมอนเหรออะไรไม่กี้เหมือนได้เห็นโปเกมอน
ส่วนการเชื่อมโยงเครือข่ายกับต่างประเทศนั้นนะครับ ก็จะใช้อีกห้องหนึ่งซึ่งเรียกว่า
โอ้ยไม่เข้าใจ
ไอ ไอซีหรือว่า
อ่ะ คือต้องเอาโปเกมอนเหรอ
Gateway ครับ ถ้าเปรียบห้อง นิก เป็นเหมือน กับหัวลำโพงนั้นแล้วก็ห้อง ไอ ไอ ที นี่ก็คงเปรียบเหมือนกับ
คือต้องใช้โปเกมอนใช่ไหม
ซึ่งจะเป็นชุมสายในการแลกเปลี่ยนข้อมูลติดต่อกับต่างประเทศ
โปเกมอนเหรอ
ซึ่งทุกๆเส้นทางการเดินสายใน
โปเกมอนเหรอ
แก่ลูกค้านี้นะครับก็จะต้องอาศัย
โปเกมอนเหรอ
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
โปเกมอนเหรอ
ห้องนี้จริงๆทำหน้าที่อะไร
ต้องสู้กับโปเกมอนหรือเปล่า โอ้ย อืม ไม่ไหวแล้วเลย มันเกี่ยวกับโปเกมอนหรือเปล่า ไม่เข้าใจนะ เอ้ย เมื่อกี้มันเหมือนมีอะไร
ต่างๆครับทั้งเครือข่าย
เมื่อกี้มันอะไรครับ
โทรคมนาคม
ไม่รู้ครับ
ข้อมูลมากมายมหาศาลครับให้สามารถใช้งาน
เราต้องสู้กับโปเกมอนหรือเปล่า
ถ้าหากว่าผู้ใช้งานมีปัญหานะครับไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ตช้าหรือว่าอินเทอร์เน็ต
แป๊บนะครับ
แล้วก็ร้องเรียนเข้ามาที่ห้องนี้ก็จะสามารถเห็นถึงปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับผู้ใช้งานได้เลยครับเมื่อทราบถึงปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วนะครับก็จะสามารถเข้าไปจัดการกับปัญหาเหล่านั้นได้ทันทีจากที่ห้องนี้เลยครับพอเราทราบ
เออไอเซ อิสา อินาดีไอเอ็มโมลากาวีอาซิกิ ฮิมเจ
นอกจากนี้นะครับก็ยังมีอีกห้องหนึ่งที่มีส่วนในการจัดการข้อมูลจำนวนมหาศาลให้สามารถรับส่งกันได้อย่างรวดเร็วซึ่งห้องนี้มีชื่อว่าห้อง เอ็น ซี ซี ครับ พี่นิพนธ์ครับห้อง เอ็น ซี ซี นี่ทำหน้าที่อะไรครับ
ก็จะเป็นศูนย์ในการควบคุมโครงข่ายของ แคท ทั้งประเทศเสมือนกับเป็นศูนย์ควบคุมการจราจรของสัญญาณที่เราจะเชื่อมโยงไปให้ผู้ใช้บริการว่าถนนซูเปอร์ไฮเวย์แต่ละเส้นเนี่ย
อ๋อต้องใช้ทีม
ไหมหรือถ้ามันขาด
โอ้ยมันเป็นยังไงอะครับผมไม่รู้เรื่องอะครับ
ได้อยู่ครับไม่กระทบกับผู้ใช้
คือเราต้องใช้อะไรอะ นี่มันอะไรอะ
แล้วเรื่องของสายเคเบิลนี่
อ๋อ อ๋ออย่างนี้นี่เองนะ ไอ้ตรงนี้ เราต้องไปหาโปเกมอนในตำนานให้จงได้นะ โอ้ยไม่เอาหรอก
เบื้องต้นประมาณ ห้าสิบห้า เทราบิต per second พูดให้เข้าใจ
ตัวผมเองตอนนี้ไม่มีตังค์หรอกอ๋อได้เข็มกลัดมาหนึ่งอันแล้ว
ขนาด ห้าสิบกิกะไบต์
อืม
จากระบบเคเบิลเส้นนี้เส้นใหม่ที่เราวางเนี่ยนะครับ
อ๋อไม่ต้องการ save ครับ
เกือบ หนึ่งร้อยสี่สิบ เรื่องในเวลาแค่หนึ่งวินาทีถ้าเราใช้อินเทอร์เน็ต
ตอนนี้ผมกำลังหาวิธี ที่จะทำอะไรทุกอย่าง
เมกะบิต per second นะครับเราจะใช้เวลาประมาณ สิบเอ็ด
หรือว่าเราต้องเข้าไปในบ้านนั้นครับ
นะครับ
นี่ผมคิดมั่วหมดเลยอ่านอ่านอังกฤษไม่ออกจริง
มันเป็นสายใยแก้วนำแสงครับ
เมืองไทยเรามี
ๆเอ้า
มีโรงงาน
เข้ามาได้ก็
มีครับที่ระยอง
ก็ไม่บอก
ได้รู้เรื่องราวของเคเบิลแล้ว
ไอ้ผมก็โง่ซะตั้งนาน
ไขความลับกันต่อ
อ้าวเวรกรรม
แก้วนำแสงนี่เขาผลิตกันขึ้นมาได้อย่างไรขั้นตอนวิธีการ
อ๋อต้องไปทาง โอ้ย
จังหวัดระยองครับ
เฮ้ยนายมาสู้กับฉันไหม
เส้นใยแก้วที่ผ่านการ
ตายเถอะ ตายเถอะ
ด้วยอุณหภูมิสูงมากจากแท่งใหญ่ๆแท่งนั้นนะครับที่เป็น
ข้าไม่สนใจแกหรอก เอาจับเลยไม่สนใจจับเลย นี่ตู่เล่นมุกอะไรเนี่ย อาจารย์อาจารย์อาจารย์เอาจับมันมา จับมันมา หนึ่ง สองสามได้แล้ว ตืดตืดตืดเย่ ตืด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  เย่ เย่ เออจะเอาชื่ออะไรดีนะ เอาดี นี่ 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 ให้เลยชื่อนี้แหละ โอ้โหโหโห เจ้า ฮ่าฮ่าฮ่า ดึบดึบอุ้ยอุ้ย เราต้องมาทางไหน โอ้ยมันทำอะไรไม่ได้เลยจริงๆนะครับตอนเนี้ย จริงๆ โอ้ยน้ำมัน <gasps> no ตึ๊ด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  ไปเลย เฮีย ไม่ต้องออกมาก็ได้ นะฮะ ไปกันต่อ โอ้ยเราต้องเจอกับไอ้คนนี้อีกแล้ว เราต้องค่อยๆย่องฮะ ค่อยๆย่อง ค่อยๆย่องไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้ว หรือว่าเราต้องไปสู้กับมันนะฮะ ที่เดิมเลยอ่ะ เฮ้ย ไม่เข้าใจแล้วนะ Go ทีกับซีเย่ Go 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 โรงหนังสองพันสิบหกมีเรนเจอร์เข้าโรงด้วยครับ แต่ดูนะ <laughs> เรนเจอร์เข้าโรงครั้งแรกของโลก อืมขบวนการเซนไต เข้าโรงในปีสองพันสิบหก จากคุณชอเชฟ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  สามารถไปดูเฟซเขาได้แล้วผมจะจะนั่นเขาขอทำไมเนี่ย จริงๆนะสองพันสิบหก สองพันสิบหก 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 เอ๊ะสองพันสิบหกเหรอสองพันสิบหก no โอ้ไม่ได้เจอนานเลยนะเจ้านกจิกนะ แต่ว่าข้าอยากให้ศึกสายเลือด นกจิกต้องนกจิกด้วยกัน ไปเลย นกจิกทำไมทำไมนกจิกตัวนี้ไม่อ้าปากวะ แกตายซะ ฮ่าฮ่าฮ่าเป็นไงล่ะ